มาพี่น้องมากินข้าวนำแม่หมอนเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้อาหารที่ อยู่นี่เด้ออยู่บนเฮ็ดงานนี่แหละนี่ อาหารอย่างเดียวให้กินข้าวเจ้าซะนี่ของนางขีง เพิ่นบ่กินข้าวแต่แม่หมอนหิวข้าวเนาะกินข้าวสองสามคำแต่เช้า ก็เลยสิมากินคันบ่กินก็มันสินั่น นางขีงไปเอามาเมื่อกี้นี่ มามามากินข้าวนำแม่เด้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ กินอาหาร กินอาหารอยู่หอพัก สักคนพัดเนี่ยพัดพักดอกพัก ดอกพักบัว ดอกพัดดอกพักใส่ หมูบ่ พิษไอเลยแหละนางขีงกินนี่พิษไอเลยแหละ ให้มันกินข้าวแต่เช้า ต้องทำคำ ข้าวมาหาหลาน ตอนนี้ก็หิวข้าว นางเคียงเพิ่น บ่อยากไปเอาของกินมาให้ยายกิน
สบายดีเด้อจ้า
ไข้แน่แล้วกินยานะไข้แน่บ่
อืม
กินยาแล้วเพิ่นว่าไข้แน่ ยา แม่ซื้อให้แต่มื้อแม่มาวันอาทิตย์ หาก็กินสองเม็ดพี่น้องให้ได้สิเศร้าไอ แม่มากวดบางยา หาก็กินไปสองเม็ด แม่แท็กถามกินยาเด้อบอกลูกเมื่อเฮือนนะ ย่านเพิ่นบ่กิน เฮากินแล้วแม่ คือตัวเป็นเป็น ขี้แขะยาเด้ นางนี่ สิมานอนเป็นหมู่เพิ่นได้มื้อแลงนี่ สิพาเพิ่นกินยาบ่ได้ ต้องกำกับให้กินยา แม่เอายามาให้กินไข้เด้เนี่ยปวดตนปวดตัวเบาแล้วเพิ่นว่า ไข้แน่เพิ่นว่า เจ็บแอวเจ็บหยังก็ไข้แน่เบาแน่บ่ ยาที่หมอนเคยกินเนี่ยปวดขาปวดแขนปวดแอวน่ะกินได้เศร้าหรือได้ยาน่ะดีอีหลีแหละ คันมันปวดอีกเฮาก็บ่หมายถึงว่ากินคุมื้อแล้ว ถ้ามันปวดเฮาจังกินว่าซั่นซะ เขาเฮ็ดอาหารแบบนี้เนาะ มีหยังเนี่ยเขาเฮ็ดแต่ละมื้ออาหาร ให้คนงานกินให้แม่ครัวกินอยู่นี่ มีแบบใดเนี่ย บางมื้อ บางมื้อมีแบบใดเนี่ยให้กิน
มันก็สิมีผัดหัวหมูใส่หัวหอมแล้วก็ ทอดโป้งทอดปลาทูนี่แหละ
ผัดเนื้อหมู
อืม
ใส่หัวหอม ทอดปลา
ทอดปลาตำบักหุ่งตำบักถั่ว
เออ
ผัดผัก ที่เขาเฮ็ด
เฮ็ดให้แม่ครัวแม่ครัวกินก่อนในพนักงานนี่กินให้ได้
แยกออก
แบบว่าเขาสิเฮ็ดรวมหมดทุกคนว่าซั่นซะ แบ่งไปพุ่นแน่ แล้วก็แบ่งกินอยู่นี่แน่ว่าซั่นซะในนั้นบ่
อืม
ตักใส่กล่องใส่กล่องแล้วไปพุ่นไปส่งบนโรงงาน แล้วแม่ครัวก็กินอยู่นี่แบ่งไว้ต่างหาก ในนั้นบ่
อืม
เออแบบเขาเฮ็ดรวมหมดว่าซั่นซะแสดงว่าพนักงานเนี่ยอยู่โรงงานก็กินคือกันนี่
กินคือกันนั่นแหละเขาจะมาใส่ถุง
โอ้
เอาใส่ถุงแพ็คแพ็คแพ็คใส่กล่อง
แพ็คแพ็คใส่กล่องใส่กล่องของใครของมันแม่นบ่
อืม
อืม อันนี้นี่ มีแต่ผักเลย บ่ได้มีเนื้อ อืม
จะพัก
<laughs> แต่ผักมีแต่ดอกผักเลยพี่น้อง เห็นเนื้อหมูน้อยเดียวนี่ <laughs> มันก็บ่เปลืองเลยนะให้พนักงานกินอัน แบบนี้เนี่ย เป็นของโรงงาน บ่แล้ว ต้องซื้อข้างนอกกินได้แบบนี้ เราสิกินแต่ของโรงงานมันก็เบื่อเนาะ ต้องซื้อข้างนอกกินนำ
อืม
อืมอยากกินแซ่บเลยนะ อยากกินแซ่บซื้อกินข้างนอก อันนี้เฮ็ดอาหารคนเป็นร้อยเนาะ ร้อยกว่าคนแม่นบ่ คนหลาย เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้นะ อยากกินดีก็คือเอาเงินไปซื้อกินข้างนอก แต่ว่าย่างไปตลาดเนี่ยไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ยแต่นี่ไปเนี่ยกะ เลยใกล้แล้ว คันย่างไปนะ คันมีรถก็ใครอยู่ดอก ผู้คนมีรถก็สบาย ย่างไปนี่ก็มีแล้ว เป็นโลนะ โลกัวสองโลไปจักแล้วนี่ แต่หอพักไปตลาดหลักแปด แต่นี่ก็เขตหลักแปดคือกัน แต่เฮือนแม่หมอนมานี่เนี่ยมาหาบนทิ้งอยู่นี่ ประมาณสิบกว่าโล
แซ่บอยู่บ่ล่ะเจ้ากิน
นั่นก็ธรรมดาพัดพักกันเลย อาหารเห็ดใช้หลายคนเนาะ ก็ซ้ำนี่แหละ มันบ่คือเฮา
เฮ็ดเอง
เห็ดกินเอง แต่ให้แซ่บคือเฮาเห็ดกินเองมันก็บ่คือ เพราะคนงานเขาก็บ่ได้ออกไปไส ไสกินก็ ของโรงงาน นอกจาก เลิกงานเลิกเวียกแล้วจังได้ออกไปซื้อกินว่าซั่นซะเขากินบ่แล้วเขาจะออกไปซื้อข้างนอกนั่นแหละ ได้เงินแล้วก็ซื้อไข่ไว้ซื้อหมี่ไว้ให้นางขีงแหละ มื้อแลงนี่สินอนนำเพิ่นก่อน เป็นหมู่เพิ่นก่อนเพราะว่าอยู่ห้องข้างๆเพิ่นหั้นมีผีเพิ่นเว้า มีผีหลอกมีมีผีได้ยินคนเว้ากันในห้องข้างๆข้างบนข้างตู้มันเนาะ มันตู้ตั้งอยู่หั้นนะ เพิ่นเว้า หากโดนๆได้ยินเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าแต่ก็มีคนนอนห้องนั่นน่ะ หากวันเสาร์แล้วเขาเพิ่นมานอนเรือนเขา เป็นห้องเปล่านะหั่นน่ะ เวลาคนบ่อยู่น่ะมีผีหลอกว่าซั่นซะ เนี่ยเขามาอยู่ก็บ่มีไผก็บ่ได้ยินหยังเขามานอนอยู่หั่น ก็ว่าเป็นห่วงเมื่อไปก็เป็นห่วง ย้านว่าผีอำเพิ่นเพิ่นนอนผู้เดียวมันหยังคือคิดย้านนั่นน่ะ ให้ไปนอนเป็นหมู่เพิ่นมื้อแลงเพิ่นอ่อนย้อนหยอบ่สำบายแน่ อยากกินเพียงในปากค่ะอยากกินตำ
อืม
อยากกินตำสม ช่วงปากบ่
อยากกินตำเผ็ดๆนะ
ตำหยัง ตำหยังอยาก
ตำหยังก็ได้นะตำทะเลตำทะเล
เพิ่นว่าตำว่าซั่นซะ
อืม
อยากจะไปซื้อใส่นอกตำ
ตลาดหลักแปดบ่มีเลยบ่
ตลาดบนเขาขายอัน อาหารสุกน่ะมีบ่ มันก็สิมีแต่ตำบักหุ่งตำบักถั่วบักแตงมันตำรวมมันสิบ่มีบ่ แล้วแมวไผนี่ ตัวใหญ่แท้ มาขอกินแง้วแง้วอยู่ ตัวใหญ่เลย แมวจีนบ่
อยู่เท่านี้แหละ บ่ได้ไปไส
จะมาเนี่ย ตัวบักใหญ่เนี่ย
มาเขากินข้าวแล้วก็มาวนมานี่นะ มาวนมากัดมาเกลือ
อืม ดอกผักบัวนี่ว่าอันออมใส่ผักขี้เหล็กคักอยู่เด้อ ดอกผักนะ <laughs> ออมใส่ผักขี้เหล็ก ใส่หนัง เพิ่งเราบ่ได้กินออมผักขี้เหล็ก บ่เห็นเขาขายตลาด แมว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  แมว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  แกมองเลยนี่แม่มันก็มาหลายๆเนาะ แต่กระปุกมา มันบ่มีตู้เย็นใส่เขาสิบูดแล้วคันว่าหลายมื้อเลย
หอดแล้ว
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> มาเดี๋ยวน้ำลานกินข้าวที่หอพักโอเคบาย <laughs>